ต่างๆที่อยู่ในโกดังเนี่ยนะฮะ ทีนี้เนี่ย ภาพปิดท้ายของเราวันนี้ สุดสัปดาห์แล้ววันศุกร์นะฮะเราเรียกรอยยิ้มกันหน่อยดีกว่านะฮะ วันนี้เรารวมความน่ารักของน้องแพนด้ามาถึงสองคลิปวิดีโอด้วยกันนะฮะ คลิปแรกเนี่ยนะฮะก็คือ เอ่อเป็นแพนด้านะฮะที่ทำให้ตัวเองเนี่ยนะฮะกลิ้งลงตามทางลาดนะฮะนอกจากนี้เนี่ยเมื่อถึงพื้นแล้วนะฮะมันก็ยังจะกลิ้งตัวเองต่อด้วยนะฮะไม่รู้ว่าชอบกลิ้งหรืออย่างไรนะฮะ ซึ่งนะฮะ และอีกคลิปวิดีโอหนึ่งก็คือนะฮะแพนด้าเนี่ย แต่ไม่แน่ใจนะฮะว่าเป็นตัวเดียวกับกับเอ่อตัวเดียวกันกับคลิปเมื่อสักครู่นี้หรือไม่คลิปแรกเนี่ยที่กลิ้งลงมาไม่แน่ใจว่าตัวเดียวกันหรือไม่นะฮะแพนด้าตัวนี้นะฮะในคลิปนี้เนี่ยทำการเกาะขาของพนักงานฮะ คือถึงแม้ว่าพนักงานเนี่ยจะอุ้มน้องแพนด้าเนี่ยขึ้นไปอยู่ที่บนที่สูงๆแล้วเนี่ยนะฮะแต่น้องแพนด้าก็ยังคงมีความพยายามในการที่จะปีนลงมานะฮะแล้วก็มาเกาะขาของพนักงานนะฮะ เป็นทุกรอบเลยทีเดียวนะฮะก็แทนที่แพนด้าจะไปเกาะต้นไผ่นะฮะคือในภาพก็มีต้นไผ่ด้วยแล้วจริงๆแล้วแพนด้าเนี่ยกินต้นไผ่เป็นอาหารก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาเห็นขาของพนักงานเป็นต้นไผ่หรือไม่นะฮะอ่ะก็เดี๋ยวไปเราไปดูภาพความน่ารักนี้กันนะฮะแล้วก็ สองคลิปวิดีโอนี้นะฮะเผยแพร่โดยผู้ใช้ ทวิตเตอร์ รายหนึ่งนะฮะก็ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอนี้แล้วก็มียอดดูเป็นหลักล้านเลยทีเดียวนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูภาพความน่ารักของน้องแพนด้าสองตัวนี้กันนะฮะไม่รู้ว่าสองตัวหรือไม่นะฮะตัวเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าที่แน่ๆมีอยู่สองคลิปวิดีโอที่เราจะไปดูกันนั่นเองทั้งหมดนี้คือรายการข่าวด่วนเหตุการณ์ประจำวันนี้พบกันได้ใหม่สวัสดีครับ